คุณธนาธรเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะหาเรื่องอาจารย์ <laughs> ให้เขามามีปมที่จะโจมตีได้เช่นกรณีล่าสุดคุณธนาธรซื้อบ้านอาจารย์ปรีดีที่อาจารย์ปรีดีใช้ลี้ภัยในฝรั่งเศสหลังจากเสียชีวิตแล้วก็ขายต่อให้กับคนเวียดนามใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปมอาจารย์ที่เขาจะมาโยงได้นี่ คุณไปโยงกับการยึดอำนาจ2475อีกแล้วการปฏิวัติ2475อีกแล้ว
ครับ ครับก็ผมมองกันอย่างนี้
เบื้องหลังเรื่องนี้คืออะไรครับอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะเรื่องนี้มัน เราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่าเราเห็นตรงกันไหมล่ะว่าท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นบุคคลสำคัญของประเทศไทยเราเห็นตรงกันไหมว่าบทบาทของคณะราษฎรนะครับมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์การเมืองไทยคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วแต่นะมันเป็นธรรมดาครับคุณวราวิทย์นักการเมืองรัฐบุรุษทำอะไรไปอาจจะมีคนชอบคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติแต่มีความสำคัญต่อประเทศแน่นอนใช่ไหมดังนั้นถ้าเป็นความสำคัญต่อประเทศ เราก็ควรจะต้องมี สถานที่ มีพื้นที่ต่างๆในการรำลึกนะถ้าเราเดินทางไปในต่างประเทศเราจะเห็นว่าเขาจะติดป้ายไว้ว่าที่แห่งนี้คนนี้เคยอยู่ที่แห่งนี้คนนั้นเคยอยู่ยิ่งในปารีสเนี่ยเต็มเลยครับก็ติดเต็มเลยเราก็มานั่งทบทวนดูสิครับว่าคณะราษฎรเนี่ยมีนักเรียนไทยสมัยนั้นเนี่ยที่ต่อมามาเป็นคณะราษฎรไปเรียนที่ฝรั่งเศสตั้งเยอะ แล้วเหตุการณ์การเกิดขึ้นของคณะราษฎรก็เกิดที่ปารีสนี่แหละแต่แทบไม่มีใครรู้เลยไม่ต้องไปพูดถึง คนไทยยังดีรู้บ้างไม่รู้บ้างนะคนฝรั่งเศสยิ่งไม่รู้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเอ๊ะ พอเราทราบมาว่าบ้านหลังเนี้ยมีท่านอาจารย์ปรีดีเคยอยู่แล้วก็มีแนวโน้มว่า จะถูกทุบทิ้งเพราะว่ามันมีเอกชนมาซื้อ ที่ข้างๆไปแล้วแล้วเตรียมที่จะซื้อหลังนี้ต่อเพื่อจะทุบทิ้งแล้วไปสร้างอพาร์ตเมนต์
เพราะหลังนี้เจ้าของเดิมเขาไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
ฮะคือเขายังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่า เขาก็ไม่ยอมขายคือเขาไม่ยอมขายให้บริษัทเอกชนอะไรเนี่ยเพื่อจะมาทุบทิ้งเขาก็ไม่ยอมขายแต่ทีเนี้ยพอ คุณยายคนนี้เสียชีวิตน้องชายเขาทายาทเขาก็เลยอ่ะตัดสินใจขาย ทีนี้เขาก็มีน้ำใจในการที่คิดถึงพวกเราก่อนเพราะพวกเราเคยไปคุยหลายทีเขาก็ขายเราก่อนก็เพื่อเก็บไว้เป็นอนุสรณ์
เพราะถ้าเขาขายเอกชนข้างๆที่จะรวบที่เป็นผืนเดียวเนี่ยทุบแน่นอน
ก็จะทุบแน่นอน ทุบทิ้งแน่นอนนะครับแล้วผมถามจริงๆเถอะว่าบ้านหลังเนี้ยเก็บเอาไว้เนี่ย จริงๆโดยหลักเนี่ยมันไม่ต้องมาถึงมือธนาธรหรอกครับมันเป็นความสัมพันธ์ของรัฐต่อรัฐอย่างน้อยคุณควรจะมีการ แถลงกันว่าตรงนี้เป็นที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์คุณวราวิชเชื่อไหม ไออพาร์ตเมนต์นักศึกษาที่เป็นก่อการคณะราษฎรกันเนี่ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นโรงแรมไปแล้วเนี่ยไม่มีการไปติดป้ายนะว่าที่แห่งนี้อะไรเกิดขึ้น
ที่จอมพลป.ที่อาจารย์ปรีดีประชุมการวางแผน
ที่ประชุมกันเนี่ยตั้ง 7 คนเนี่ยนะครับก็ไม่มีการติดป้ายอะไรไว้นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันสมมติทุบทิ้งไปวันข้างหน้าเราจะเหลืออะไรก็ไม่มีอนุสรณ์แห่งความทรงจำนะผมเรียนอย่างนี้นะครับก็คือประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นอนุรักษ์นิยมเป็นราชาชาตินิยมหรือเป็นหัวก้าวหน้าหน่อยเนี่ยผมว่ามันสำคัญหมดต่อให้สถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับ สถาบันพระมหากษัตริย์นะผมก็เห็นเล็งเห็นถึงคุณค่าพวกนี้อยู่เหมือนกันถูกไหมไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยไอ้นี่มันของคณะราษฎรอะไรต่างๆเอาเรื่องของสำคัญของประเทศไทยอ่ะ
ต้องเก็บมันไว้
ต้องเก็บเอาไว้
อาจารย์ไปมีส่วนช่วยคุณธนาธรยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆตอนนั้นเนี่ยเราพยายามสืบค้นดูนะว่าตอนคณะราษฎรเขามาอยู่กันที่ปารีสเขาอยู่กันตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็รู้มาว่าหลังเนี้ยนะครับ ตัวท่านอาจารย์ปรีดีอยู่และสมัยนั้นนักศึกษาไทยก็จะไปเยี่ยมเยียนท่านอาจารย์ปรีดีประจำทีนี้ท่านอาจารย์ปรีดีขายหลังจากเสียชีวิตเนี่ยท่านผู้หญิงพูนสุขก็เลยขายบ้านหลังนี้แล้วก็ขนย้ายครอบครัวกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยหลังนี้ก็ไปตกอยู่ในมือของครอบครัวคนเวียดนามนะครับผมก็กับเพื่อนๆก็เคยเข้าไปเจอไปคุยนะครับคนเวียดนามเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไม่อยากขายเลยเขาบอกเขาก็มีความทรงจำหลังนี้เหมือนกันแต่บังเอิญว่า แกเสียชีวิตน้องชายแกก็เลยขายแล้วขายให้เรานะครับแล้วก็
ก็เลยเป็นที่มา
ขายเนี่ยในราคา 1.6 ล้านยูโร นะครับก็คุณธนาธรและภรรยาเนี่ยก็ตัดสินใจเข้าไปซื้อก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เล็งเห็นแล้วว่ามันควรจะต้องมีคนซื้อแต่คุณวราวิทย์ไม่มีเศรษฐีไทยคนไหน <laughs> ยอมซื้อ
นี่ภาพอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์ใช่ไหมตอนที่ไปเยี่ยมอาจารย์ปรีดี
ใช่ใช่เนี่ยบ้านหลังนั้นเลยนี่ตอนท่านอาจารย์ปรีดีเสีย
ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
นี่ก็คือแบกศพท่านมานะครับ
หนึ่งจุดเท่าไหร่นะอาจารย์
1.6 ล้านยูโร
ยูโรมันก็40 บาทประมาณตอนนี้ใช่ไหมก็ 40 กว่าล้าน
ครับครับประมาณสัก 60ล้านครับ
แต่มันไม่ได้อยู่กลางปารีส
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งมาทางตอนใต้ก็ถ้านั่งรถไฟออกจากปารีสก็ประมาณ40 นาทีนะครับก็สภาพบ้านข้างในก็ยัง โครงสร้างบ้านพื้นที่อะไรยังเหมือนเดิมหมดแต่ว่าข้างในมันมีการเปลี่ยนแปลงก็ตั้งใจกันว่าเดี๋ยวคงจะไปตกแต่งให้มันมีสภาพกลับไปเหมือนสมัยที่ท่านอาจารย์ปรีดีอยู่ให้ได้มากที่สุด
แล้วจะทำเป็นอะไรหลังจากนี้
ก็คงเคยคุยกับคุณธนาธรคือยังไม่คิดก็ซื้อไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ซื้อโดนทุบแน่
อ๋อ
นะฮะซื้อไว้ก่อนทีนี้พอเอาไว้ก่อนเรียบร้อยเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องให้เครดิตของธนาธรคือคุณวราวิทย์ครับ ภายใต้การต่อสู้ในทางการเมืองแบบนี้ก็มีการเอาประวัติศาสตร์มาอธิบายกันใหม่ทั้งสองฝักสองฝ่ายเนาะทำให้ฝั่งอนุรักษ์เนี่ยจะโจมตีประวัติศาสตร์คณะราษฎรตลอดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เข้ามาสู่แวดวงการเมืองเนี่ยอย่างไอ้พวกผมเนี่ยยิ่งน่าจะโดนหนักนะครับคือในแง่เศรษฐกิจก็แทบจะไม่เกิดประโยชน์อะไรอยู่แล้วไปทำมาหาได้จากบ้านหลังนี้เพิ่มคงไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะแต่คุณธนาธรก็ตัดสินใจนะครับเพราะเขาเชื่อว่าเนี่ยคือความทรงจำทางประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย
อาจารย์แต่ผมพยายามมองอีกมุมหนึ่งนะ มันไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือเปล่าอาจารย์คือแผลก็เยอะอยู่แล้วนะ
ก็เคยมีคนบอกเหมือนกัน ครับ
อะไรเขาก็ประติดประต่อได้หมดนะเนี่ยการไปซื้อพื้นที่ในเชิงสัญลักษณ์แบบนี้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวให้มันถูกเอาไปโยง
ครับ
การเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลอดีตพรรคอนาคตใหม่
คือผมคิดว่า เรื่องความสำคัญในทางประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องประโยชน์สาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าสมมุติถ้าคุณธนาธรไม่ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ถูกทุบแน่นอน นะครับความทรงจำในคืออย่างนี้ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยมันทยอยถูกทุบไปเรื่อยๆแล้วนะ นะฮะดังนั้นอะไรที่มันควรเก็บเอาไว้ได้ก็ควรเก็บนะครับอย่างในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานผมเชื่อว่าบ้านของบุคคลสำคัญที่พอเสียชีวิตไปนานๆรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะขายเสร็จคนซื้อเขาไม่สนหรอกเขาก็เอาไปทำคอนโดทำอะไรกันหมดถูกไหมแต่อันเนี้ยเราเห็นความสำคัญเราวิ่งไปซื้อทัน นะดังนั้นผมเลยมองว่าความสำคัญมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเอ๊ะเราจะกังวลไหมแกว่งเท้าหาเสี้ยนไหมนะผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย
ต้องเก็บเอาไว้ก่อน
เป็นประโยชน์ต่อประวัติศาสตร์ไทยนะครับส่วนจะคิดอ่านไปทำอะไรกันเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อาจารย์กลัวจะเหมือนอนุสาวรีย์ปราบกบฏเหมือนหมุดคณะราษฎรอะไรพวกนี้หรือเปล่า
มันจะค่อยๆหายไปถูกไหมบางคนบอกเอ้ยหายไปก็สร้างใหม่มันไม่เหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้รอดูคุณธนาธรบอกว่าจะมีการแถลงข่าวเป็นทางการอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับอาจจะช่วงเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนคือไปจัดแถลงกันที่นู่นเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ในเชิงสัญลักษณ์เลยเนี่ยนะที่บ้านอาจารย์ปรีดีเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมาคุยกับอาจารย์ไว้โอกาสหน้ามันจะโยงมาเป็นปัญหาในทางการเมืองในอนาคตหรือเปล่านะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปิยบุตรที่มาพูดคุยกันครับ